ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
เพื่อนๆ รู้กันหรือไม่ อิฐบล็อก หรือคอนกรีตบล็อก ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มันก็มีมอก.ด้วยนะ ซึ่งข้อดีของอิฐมอก.คือแข็งแรง ทนทานกว่าอิฐบล็อกทั่วไป และมีมาตรฐานตามที่สำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมกำหนด จึงสามารถนำไปใช้งานได้อย่างมั่นใจ และผ่านการตรวจสอบคุณภาพมาแล้ว ว่าอิฐบล็อกมอก.นั้นมีกี่ประเภทกัน แล้วแต่ละประเภทแตกต่างกันอย่างไร ในวันนี้ Home of Know จะพาเพื่อนๆ ไปหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับ ประเภทของอิฐบล็อกมอก.มอก.ของอิฐบล็อกตามที่สำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมนั้น มีทั้งหมด 4 ประเภท ซึ่งแยกคุณสมบัติดังนี้ อิฐบล็อกมอก. 57-2553 คอนกรีตบล็อกกลวงรับน้ำหนัก และอิฐบล็อกมอก. 58-2553 คืออิฐบล็อกกลวงไม่รับน้ำหนัก อิฐบล็อกมอก. 59-2516 อิฐคอนกรีต และอิฐบล็อกมอก. 60-2516 อิฐคอนกรีตบล็อกเชิงตันรับน้ำหนัก แต่ในวันนี้นั้นเราจะมาแนะนำอิฐบล็อกมอก. 57-2553 และอิฐบล็อกมอก. 58-2553 ที่มีรูปร่างลักษณะภายนอกเหมือนกัน แต่คุณสมบัติที่ต่างกัน อิฐบล็อกมอก. 57-2553 คืออะไร มันก็คือคอนกรีตบล็อกกลวงรับน้ำหนัก ลักษณะโดยทั่วไปต้องปราศจากรอยแตกร้าว หรือมีร่องรอยชำรุดที่จะเป็นอุปสรรคต่อการก่อ เป็นเหตุให้สิ่งก่อสร้างเกิดการเสียหาย ไม่แข็งแรง และต้องมีผิวสัมผัสหยาบพอที่จะยึดจับปูนก่อฉาบและปูนแต่งได้อย่างดี นอกจากนี้ การที่อิฐบล็อก มอก. 57-2553 สามารถมีรอยบิ่นเล็กน้อย ถือเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ แต่รอยบิ่นจะต้องมีความยาวไม่เกิน 25 มิลลิเมตร อิฐบล็อก มอก. 58-2553 คืออะไร มันก็คือ คอนกรีตบล็อกกลวงไม่รับน้ำหนัก ลักษณะทั่วไปตามที่สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมกำหนดนั้น มีความคล้ายคลึงกับลักษณะของคอนกรีตบล็อกกลวงรับน้ำหนัก คือต้องปราศจากรอยแตกร้าว หรือมีร่องรอยชำรุดที่จะเป็นอุปสรรคต่อการก่อ และเป็นเหตุให้สิ่งก่อสร้างเกิดความเสียหาย ไม่แข็งแรง และต้องมีผิวสัมผัสหยาบพอที่จะสามารถยึดจับปูน ก่อ ฉาบ และปูนแต่งได้อย่างดี ซึ่งสามารถมีรอยบิ่นเล็กน้อยได้ แต่ต้องเป็นรอยที่มีความยาวไม่เกิน 25 มิลลิเมตร และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่ Home of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ